ยุคของโดนัลด์ทรัมป์เป็นยุคที่อยู่ยากนะดิฉันว่านอกจากในมุมของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะคะที่คนอเมริกันตอนนี้ต้องเตรียมพร้อมตุนสินค้ากันใหญ่เลยเพราะเขาคาดการณ์ว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบกับเรื่องของราคาสินค้าแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากเรื่องของในมุมเศรษฐกิจแล้วเรื่องของเอ่อคนต่างสัญชาติที่เข้ามาอยู่ในอเมริกาตอนนี้ก็อยู่ยากเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามีรายงานว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาจ้องจะเล่นงานนักศึกษาต่างชาติที่เข้ามาเรียนในอเมริกาแล้วก็มีการสั่งเพิกถอนวีซ่านักเรียนหลายร้อยคนแล้วนะคะด้วยฐานความผิดที่บางคนบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วฐานความผิดแบบนี้มันไม่ต้องถึงขนาดต้องไล่ออกจากประเทศก็ได้อะไม่ต้องเนรเทศออกก็ได้อย่างเช่นฐานความผิดในการเมาแล้วขับเนี่ยโอเคมันผิดกฎหมายแต่ฐานความผิดแบบนี้มันก็แค่ปรับหรือว่าติดคุกอะไรกันไปแต่ว่ามันไม่น่าจะต้องถึงกับไล่ออกจากประเทศแต่ว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากอย่างน่าสนใจนะคะมีการรายงานของ ซี เอ็น เอ็น ค่ะเขาได้ทำการตรวจสอบการยื่นต่อศาลแถลงการจากทนายความและประกาศจากมหาวิทยาลัยและวิทยาลัยหลายสิบแห่งแล้วก็ยืนยันว่ามีนักศึกษาประมาณ สามร้อยสี่สิบ คนรวมถึงอาจารย์และก็นักวิจัยโดนสหรัฐสั่งเพิกถอนวีซ่าของตัวเองในปีนี้ค่ะจำนวนถึง สามร้อยสี่สิบ คนด้วยกันรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโก รูบิโอได้กล่าวในเดือนที่แล้วว่ากระทรวงต่างประเทศของสหรัฐภายใต้การนำของเขาได้สั่งถอนวีซ่าไปไม่ต่ำกว่า สามร้อย วีซ่าซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นวีซ่านักเรียนนะคะซึ่ง ซี เอ็น เอ็น ก็พบว่า มีการเนรเทศนักศึกษาชาวต่างชาติมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็การเพิกถอนวีซ่าที่ว่าเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นความผิดลหุโทษก็เหมือนเป็นความผิดเล็กๆน้อยๆอะค่ะแต่กลายเป็นว่ามันกลายเป็นเหตุผลแล้วก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้กระทรวงการต่างประเทศของอเมริกาเนี่ยตัดสินใจในการที่จะเพิกถอนวีซ่าบุคคลเหล่านั้นหรือบางทีก็ไม่มีสาเหตุอะไรใดๆแต่ว่าฉันอยากจะถอนวีซ่าเธอฉันก็ถอนนะคะนี่อ้างอิงจากกลุ่มทนายด้านการเข้าเมืองของสหรัฐที่ก็มีตัวเลขมีสถิติที่เอามารายงานกับสื่อนะคะโดยการจ้องเล่นงานนักศึกษาต่างชาติที่ศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐเกิดขึ้นท่ามกลางการกวาดล้างการเข้าเมืองที่ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะหลายคนโดนข้อหาที่มันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นอย่างเช่นอย่างที่บอกไปบางคนโดนเรื่องเมาแล้วขับหรือมีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นนักวิจัยก็บอกว่าเธอเนี่ยโดนจับเพราะว่าเอ่อเธอเนี่ยเป็นนักวิจัยประจำคณะแพทย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะแอบเอา embryo กบสายพันธุ์ที่ไม่เป็นอันตรายมาจากฝรั่งเศสกลับมาที่อเมริกาเพื่อหวังว่าเออน่าจะมาทำที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัยแต่ว่าเหมือนกับ โดนจับได้อะนะคะแต่ว่าแทนที่เธอจะโดนสั่งปรับกลายเป็นว่าเธอโดนสั่งเพิกถอนวีซ่าทันทีค่ะแล้วก็เนี่ยก็หลายคนที่โดนสั่งเพิกถอนวีซ่านั้นก็ถูกนำไปยังเรือนจำด้วยนะคะเพื่อหวังว่าจะเนรเทศบุคคลเหล่านี้ออกไปนี่แหละก็หลายคนที่ไม่ใช่คนสัญชาติอเมริกันเองที่ไปอยู่ที่อเมริกาก็คงจะอยู่กันแบบร้อนๆหนาวๆนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะเป็นฉันหรือเปล่าที่จะต้องถูกเนรเทศออกจากสหรัฐอเมริกาค่ะ